อยากจะระบายครับคือ ไอ้บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย คือผมเล่น Minecraft มาสามปี ผมเล่น Minecraft มาสองปี ผมเล่น Minecraft มาสองปีนะบ้านนี้ที่ผมรักมาก รักมากรักหนานะครับ แล้วผมจะให้ดูอะไร คือบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ผมนะครับ คือผมสร้าง ผมสร้างนะครับ ไม่เชิงว่าสร้างนะครับ ผมไปโหลดมา สภาพมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ บ้านใหม่ผม นี่ครับบ้านใหม่ผม นี่นะครับ บ้านใหม่ของผมเอง ก็เป็นบ้านที่สวยนะครับ ซึ่งประมาณ ก็ไม่ ก็ต้องแบบ ผมต้องเผาบ้านหลังนี้ แบบผมต้องเอาบ้านนี้นะครับ บ้านที่ผมเนี่ยเก็บไว้นะครับ แป๊บนะครับ ก็ผมอยากแบบเสียใจนิดหน่อยนะครับ ที่ผมต้องมาอยู่บ้านหลังใหม่ของผม ผมต้องมาอยู่บ้านหลังใหม่ของผมนะครับ เพราะว่า คือเข้าใจนะท่านผู้ชมบ้านหลังเก่ามันแคบไปแล้ว ผมว่าจะย้ายบ้านหน่อยนะครับ ก็ ก็เสียดายบ้านหลังเก่านะครับ เลยกะจะว่าจะเผาทิ้งเลยนะครับ ถ่ายรูปแคปไว้เลยครับ ถ่ายรูปแคปไว้ก็ เราจะไปเผาบ้านหลัง เราจะไปเผาบ้านหลังใหม่กันนะครับ เอ้ยหลังเก่านะครับ ผมจะให้ดูสภาพบ้านหลังเก่าผม เดี๋ยวให้ดูสภาพบ้านหลังเก่าผมนะครับ โอ้ย มุมมองคนที่ คนที่สองมันมุม นี่นะครับก็เป็นสภาพบ้านหลังใหม่ผม ก็มีมีปล่อง ก็ต้องทิ้งมันไปนะครับ ผมจะต้องจำเป็นทิ้งนะครับ จะเป็นทิ้งบ้านหลังเก่าผม เพื่อไปอยู่บ้านใหม่ ซึ่งบ้าน ซึ่งบ้านหลังใหม่ผมนะครับ ก็ ก็คิดดูแล้วครับ เพราะว่า ผมต้องทิ้งบ้าน บ้าน ผมต้องทิ้งบ้านที่ บ้านที่ผมรักไปนะครับ ต้องทิ้งบ้าน ก็นะครับ เราจะไปดูบ้านใหม่กันเลย ก็ขอให้สุขนะบ้านหลังใหม่ เราจะไปอยู่ เราจะไปอยู่บ้านหลังใหม่กันนะครับ ไม่อยากทำอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก็ต้องทำ เฮ้ย ติด คือบ้านหลังใหม่ แต่ผมสงสารบ้านหลังใหม่มากที่สุดท่านผู้ชม ผมต้องเผามันทิ้ง น้องเผามันทิ้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ แต่ว่า ก็คือผม อยากจะอยู่บ้านหลังนี้นะครับ บ้านที่ผมเสกมา ก็เลยอยากจะถามท่านผู้ชมว่าคิดงั้นก็ตอบด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย น่ารักน่าเกิน